วันนี้เราอยู่กับ Tronsmart Mirtune S100 นะครับ เป็นลำโพงบลูทูธสำหรับสายปาร์ตี้โดยเฉพาะนะครับกำลังขับเนี่ยจัดเต็มเลยกันน้ำ IPX7 มีไฟ LED แล้วก็แบตเตอรี่อึดนะครับ แกะกล่องกันดีกว่านะ ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีลำโพงนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานพร้อมสาย USB Type C ให้นะ มีแค่นี้ครับ ไม่มีอย่างอื่นละ แล้วก็ตัวลำโพงต้องบอกว่างานประกอบวัสดุต่างๆ ถือว่าโอเคทีเดียวนะ ประกอบด้วยลำโพงหลักก็คือ Subwoofer 30 วัตต์ แล้วมี tweeter อีก 2 ตัว หัวท้ายนะครับกำลังขับอยู่ที่ 10 วัตต์ รวม 50 วัตต์นะ ถือว่ากำลังขับสูงทีเดียวเทียบกับขนาดของมันนะครับ แล้วก็มีหูหิ้วสำหรับจับถือนะ เมื่อกางออกมาก็สามารถหิ้วไปใช้งานได้นะครับ พับเก็บได้ด้วยนะ ด้านบนก็มีปุ่มควบคุมต่างๆ ทั้ง power Bluetooth โหมด Sound Pulse นะ มีปุ่ม Play Pause ตามมาตรฐานเลย และด้านหลังมีพอร์ตเชื่อมต่อครับ จะปิดด้วยจุกกันน้ำ IPX7 นั่นเองนะ ก็จะมีพอร์ตทั้ง USB Type C USB Type A พอร์ต AUX แล้วก็เพิ่ม Memory Card Micro SD ได้ด้วยนะ การเชื่อมต่อก็ทำผ่านแอป tronsmart ได้เลยนะครับ ก็คือเชื่อมต่อบลูทูธและก็เข้าไปที่แอปครับ ก็จะมีรายชื่อของรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็คือ S100 นั่นเอง คุณสามารถปรับไฟ LED ได้ถึง 3 รูปแบบนะครับ เป็นแฟชั่น เป็นแบบกระพริบนะ แล้วก็สามารถต่อได้หลายโหมดเลย จะเป็น Bluetooth AUX อะไรต่างๆ
Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can. Right before you lace your kisses on me. Green eyed French boy.
โดยรวม Tronsmart Mirtune S100 ก็เป็นลำโพงบลูทูธสำหรับสายปาร์ตี้นะครับกำลังขับเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆนะ ขนาดแค่นี้ 50 วัตต์นะ แล้วเสียงเบสอะไรต่างๆ ก็ถือว่ากระหึ่มมีไฟ LED กระพริบตามจังหวะเพลงด้วยกันน้ำอะไรต่างๆ ครบ ราคาที่ 79.99 ดอลลาร์นะครับ สนใจกดลิงก์ที่สั่งซื้อได้เลย